อุ้ยทุกคนจะบอกว่าตอนนี้อ่ะตอนนี้อาเนียอาเนียวิ่งไล่แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้อาเนียเราช็อต feel ไปนะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นิวจะพาทุกคนเข้ามาเล่นแบบนี้กันนะคะเห็นภาพหน้าปกไหมทุกคนนั่นคืออาเนียนะคะแต่ว่าทำไมอาเนียถึงดูน่ากลัวขนาดนั้น ชื่อว่า map Anya Escape นะคะเป็นแนวสยองขวัญนั่นเอง เดี๋ยวนะเกม Roblox เนี่ยเอาอาเนียมาทำในรูปแบบสยองขวัญอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง เอาละค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map Anya Escape แล้วนะคะเป็นอาเนียมาแบบแนวสยองขวัญเลย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงล็อบบี้เกมนะ งั้นเดี๋ยวเราเดินออกไปกันดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวพอเราเดินออกมาเนี่ยกลายเป็นแบบมืดไปเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าอาเนียนะคะหน้าเหมือนในการ์ตูนเลยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีลูกศรชี้ให้เราแบบว่าอ่าไปตามทางนะคะ น้ำดำๆนี่คืออะไรห้ามโดนหรือเปล่า แล้วตอนนี้มันก็เขียนว่าอาเนียพินัสึกาสุกินะคะ ประมาณว่าอาเนียชอบกินถั่วนั่นเอง คือตอนนี้เราอะยังไม่เจอตัวอาเนียนะ เอ้ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเราต้องไปหากุญแจสีเขียวเหรอ เพราะว่าประตูนี้เป็นประตูสีเขียวนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำการตามหากุญแจกันดีกว่านะทุกคน ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอตัวอาเนีย เอ้า เจอแล้วทุกคนนี่ไงกุญแจ หยิบมาเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็หยิบกุญแจมาแล้ว ทำไมมันดูเงียบจังเลยอ่ะ ไม่เห็นอาเนียสักตัวเลย แล้วเราก็ทำการเอากุญแจนะคะ ไปไขประตูสีเขียวนี้เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ easy easy พอเราไขกุญแจเข้ามาตรงประตูสีเขียวแล้ว ก็จะมาเจอกับห้องนี้นะคะ แล้วเหมือนกับว่า เออเราเนี่ยห้ามหล่นลงไปที่มันเป็นหลุมๆนะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าล่วงอย่าล่วง อ๋อ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ต้องใช้กุญแจเปิดด้วย ว่าแต่ในห้องนี้มีกุญแจหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องมาหากันนะคะ คือตอนนี้เราโชคดีมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย เอ่อ อุ้ย อุ้ย ทุกคน เมื่อกี้พี่นิวพลาดตกลงไปในหลุมนะคะ แล้วจะบอกว่า jump scare นะคะอาเนียโผล่มาเลย แต่ว่าห้องนี้เราเปิดไว้อยู่แล้วไง โอเค เฮ้ย เหมือนกับว่าเราไปเจอเหมือนสวิตช์นะคะ เรากดได้ไหม อ๋อ ต้องใช้ประแจมาไข โอ้โห เดี๋ยว รู้สึกว่าปริศนาเยอะเหลือเกินนะคะ ในแบบนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการตามหาประแจดีกว่านะคะ คลานได้นะทุกคนนะ โดยการกด control นะ อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย โอเคสวัสดีเพื่อน โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ต้องใช้กรรไกรมาตัด หาประแจก่อนไหมล่ะ อุ้ย อุ้ย ทุกคนจะบอกว่าด้านหลังอาเนียนั้นนะคะ มี อุ้ย แล้วเพื่อนเราเดินเข้าไปทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ มีประแจ มีประแจอ่ะหยิบมาเอ้ยทำไมอาเนียนิ่งจังอ่ะทำไมอาเนียนิ่งจัง เอ้ยอันเนี้ยยังอยู่ปะเนี่ยหลับเปล่าอาจจะยืนหลับก็ได้นะคะงั้นไปดีกว่าตอนนี้เราเจอประแจแล้วเจอประแจแล้วก็คานกลับไปที่เอ่อห้องเดิมเลยนะคะเพื่อที่จะไปห้องสีเขียวตรงนี้เพราะว่าอันเนี้ยมันมีแบบว่าให้เรานะคะเอาประแจเนี่ยไปไขตรงนี้นะคะเพื่อทำการซ่อมโอเคเรียบร้อยตอนนี้นะพี่นิวก็เอาประแจซ่อมแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้งั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปที่ประตูนู้นดีกว่านะมันถูกเปิดหรือเปล่าอ่าประตูนี้ก็ถูกเปิดออกนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกุญแจสีแดงเย้แต่ว่าในระหว่างที่เราเดินกลับเนี่ยเราก็ห้ามตกลงไปในหลุมนะทุกคนไม่งั้นแล้วก็เราต้องเดินกลับไปกุญแจใหม่เลยนะโอเคตอนนี้เราได้กุญแจสีแดงมาแล้วแสดงว่ามันต้องมีแบบว่าเป็นเอ่อประตูสีแดงแน่ๆประตูสีแดงอย่างนั้นเหรอประตูสีแดงเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนะคะไขไปเลยเรียบร้อยนะทุกคนแล้วเราอุ้ยแล้วเหมือนกับว่าห้องนี้มันให้เรากระโดดไปอ่ะโหเดี๋ยวนะ เออได้อยู่โอเค ฮึบเอ้ยโอ้ย jump scare อีกแล้วอ่ะแล้วตอนนี้นะพี่นิวก็อ่าทำการกระโดดมาเรื่อยๆนะคะแล้วฮะอย่าบอกนะว่าเราต้องไปหาไม้มาทุกคนคือตอนนี้เราไม่มีไม้นะคะแล้วเราก็อุตส่าห์กระโดดมาแล้วแล้วตรงนู้นก็มีกุญแจสีม่วงนะคะแล้วก็มีประตูมิติด้วยหรือว่านี่คือทางออกเออเดี๋ยวคือแบบไม่ได้เอาไม้มาไงกระโดดไปได้ไม่ได้หรอ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนเจออาเนียอีกแล้วเอาแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปทำการหาไม้มาอีกนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อย่าบอกนะว่ามีให้เราไขกุญแจสีแดงอีกอุ้ยทุกคนจะบอกว่าตอนนี้อ่ะตอนนี้อาเนียอาเนียวิ่งไล่แล้วนะคะหลังจากที่เมื่อกี้อาเนียเราช็อต feel ไปนะแต่ว่าตรงนี้มันบอกว่าให้เอากรรไกรมาตัดนะคะหรือว่าในนี้จะมีกุญแจซ่อนอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปตามหากรรไกรกันดีกว่าว่าแต่กรรไกรมันอยู่โอ้ยตกใจตกใจเพื่อนนะคะคือแบบว่ามุดชนกันเอ่ออันนี้มันคืออะไรประตูสีม่วงจะบอกว่าเราเจอกุญแจสีม่วงแหละอยู่ตรงนั้นแหละที่มันเป็นกระโดดกระโดดนะคะแต่ว่าตอนนี้เอ่อเรานะคะต้องมาทำการหาสะพานไม้ให้เจอโอ้ยอาเนีย เฮ้ยทางตันเฮ้ยทางตันเฮ้ยเอาไปไล่เพื่อนเราแล้วโอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องมาไล่เราไม่ต้องมาไล่เราตามอีกโอ้โหอาเนียตามมาอีกอาเนียเธอเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะเธออย่าโหดร้ายกับเราดิเอ๊ะอันนี้คืออะไรเข้าไปได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวนะอ้าวตอนแรกนึกว่าเป็นล็อบบี้ไม่ใช่นะคะเหมือนกับว่าเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเจอกันไกลแล้วทุกคนในที่สุดเราก็เจอกันไกลแล้วนะคะตัดในแกะเลยจิบจิบชับโอเคเจอกันไกลแล้วหนึ่งงั้นเราก็ออกไปกันดีกว่าเพื่อที่จะไปห้องที่ต้องใช้กรรไกรนะอ้า อ้าอ้าเพื่อนเราตุยไปเลยอ่าอันนี้ไม่ต้องตามหมาจะตามมาทำไมแล้วเออว่าแต่ห้องที่มีกรรไกรอยู่ไหนเนี่ยตามมาปะอุ้ยอุ้ยมันเดินไปนู่นแล้วเดินไปนู่นแล้ว โอเคห้องที่มีกรรไกรอยู่นี่โอเค ตัดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาในห้องนี้ได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในห้องนี้มันจะมีอะไรเนี่ยเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆแต่ขออย่าให้มีอาเนียก็พอกุญแจซ่อนอยู่ไหมโอ้โหรู้สึกว่าทางมันดูวกวนก็ไม่รู้นะคะทุกคนรู้สึกว่าพี่นิวมาเจออันนี้อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงต้องหาคีย์การ์ดโอ้โหมีคีย์การ์ดอีกอะไรกันครับเนี่ยคีย์การ์ดคีย์การ์ดเฮ้ยอะไรอะอะไรแวบๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเจอเลยเจอ jump scare เลยทุกคนนั่นไงเมื่อกี้เป็นตัว Backroom นะคะแล้วเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าพี่นิวเจอสะพานไม้นะคะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเดินตรงไปใช่ปะแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้โอเคเจอแล้วหนึ่งไปค่ะรีบออกไปจากห้องนี้ก่อนที่ตัว Backroom มันจะมานะคะมันมีตัว Backroom อยู่โอเคเรียบร้อยโอ้ยตกใจหมดเลยเอาแหละแล้วเราก็เอาสะพานไม้นะคะนี่มาที่ห้องนี้เลยเอาแหละทุกคนตอนนี้พี่นิวนะคะก็กระโดดมาตรงนี้ได้แล้วโอเคแล้วเราก็เอาไม้เราที่มีอยู่อ่า ได้สะพานมาแล้วนะคะวู้จะบอกว่าเล่นหลายรอบเลยนะคะกว่าจะผ่านมาตรงนี้ได้เอาเอากุญแจสีม่วงกันนะคะแล้วตอนนี้เหมือนกับว่ามันให้เราว้าไปฟึบ อ้าวว้ามาตรงนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็เอากุญแจสีม่วงเนี่ยไปไขประตูสีม่วงนั่นเองเดี๋ยวเจออาเนียยืนขวางอยู่ซึ่งประตูสีม่วงมันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าเนี่ยประตูสีม่วงอยู่ไหนอยู่ไหนหรือว่าอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ประตูสีม่วงอย่าบอกนะว่าตรงที่อาเนียยืนอยู่ตรงนั้นมีประตูสีม่วงอยู่โอเคไปค่ะอุ้ยโอเคนี่ปะอ่าเจอแล้วนะทุกคนไขไปเลยเย้เอาเฮ้ยเอา แล้วเราก็มาอุ้ย เดี๋ยว นี่อะไรนี่นี่มันนะอ่ะอ่ะอ่ะขยับด้วยอ่ะเฮ้ยเป็นหัวอาเนียเลยเหรอเนี่ยโอ้อาเนียมาเป็นหัวเลยทุกคนอย่าบอกนะว่าในนี้มันให้เราหากุญแจอีกอะโอ้ยแล้วใครจะกล้าไปเลยขนาดเพื่อนเรายังไม่มีใครกล้าไปเลยอะจะไปตรงไหนดีฮึบเดี๋ยวนะไปนี่แล้วกันนะโอเคเฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้วทุกคนเฮ้ยทางตันเดี๋ยวนะเหมือนกับว่ายังไงโอ้ยหากุญแจเหรอเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวมีให้เราวาร์ปด้วยแต่ว่านี่ไงเพื่อนเราเจอกุญแจแล้วเพื่อนเราไปหยิบกุญแจมาเป็นกุญแจสีส้มเหรออ๋อนี่ไงเจอกุญแจแล้วทุกคนกุญแจอยู่นี่นะคะเป็นกุญแจสีส้มแล้วมันก็จะมีให้เราแบบว่าวาร์ปออกไปเลยนะคะ โอเคไปค่ะฟึบไปค่ะโอเคแล้วก็วาร์ปออกมาจากประตูสีม่วงแล้วแล้วเหมือนกับว่าเรานะคะต้องเอากุญแจนี้ไปไขประตูสีส้มงั้นเหรอซึ่งประตูนี้อ๋ออันนี้คือสีส้มเหรอเนี่ยอ๋อเรามองไงเป็นสีแดงมันคือประตูสีส้มนะคะโอเคค่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห มาเป็นหัวอีกแล้วเก็บกุญแจก่อนจะหนียังไงล่ะนั่นอาเนียมาทั้งหัวเลย ไปค่ะ ไปไหนก็ไม่รู้ไปแหละยังไงล่ะมีทางออกเหรอหรือยังไงอ๋อหรือว่ามีการ์ดใช่เราต้องตามหาการ์ดหรือเปล่าตามหาคีย์การ์ดคีย์การ์ดอ๋อนี่ไงต้องโดดขึ้นไปโอ้โหเดี๋ยวทุกคนมันมันไม่จบง่ายๆนะคะมันมีแบบให้เราแบบเออกระโดดขึ้นมาบนนี้ด้วย ฮึบเออนั่นไง ข้างบนนี้จะมีอะไรก็ต้องมาดูกันนะคะ พี่นิวว่ามันน่าจะมี เอ้ย โอ้โห ห้ามโดนสีแดง มันมีสีแดงเป็นกับดักอยู่ อ่ะ ตอนนี้พี่นิวก็มากระโดดใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าทำไมมันให้เรากระโดดใกล้ไกลเหลือเกินทุกคน เอ้า ไปค่ะ นี่ไง เจอแล้ว คีย์การ์ดทุกคน เย้ เราเจอคีย์การ์ดแล้วนะคะ แต่ระหว่างที่เรากลับไปเนี่ย เราเราห้ามตุยนะคะ ไม่งั้นเราก็ เอ่อ เราจะต้องไปหยิบคีย์การ์ดใหม่เลยเนี่ยอึ๊บ โอเค ลงไปนี้ ไปค่ะ ออกไปตรงประตูกัน แล้วเราก็เข้ามาในห้อง backroom นะคะ ซึ่งต้องระวังด้วยเพราะว่าในนี้มันมีไอตัว backroom อยู่นะทุกคน ถ้าเกิดเราเดินตัว backroom เนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ ไปทำการหยิบคีย์การ์ดใหม่นะคะ เอ้ย เจอแล้ว เฮ้ย ทุกคน ยังไง เปิดไป ว้าว ไปแล้วนะ เย้ วู้โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็รอดมาได้แล้วนะคะเฮ้ยจะบอกว่าเห็นแบบนี้ยากนะทุกคน ไม่ใช่ง่ายๆเลยอะแล้วมันบอกว่าเร็วๆนี้จะมี chapter สองนะ โอเค แค่ chapter แรกก็ก็สยองขวัญแล้วนะคะ จากอาเนียชอบกินถั่วสุดน่ารัก กลายเป็นอาเนียสยองขวัญไปได้ไงเนี่ย อ่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน ถ้าเกิดมี chapter สองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้กันดู แต่ว่าแค่ chapter แรกเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ ยากพอสมควรเลย ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ มาเจอกันได้กับอาเนียเวอร์ชันสยองขวัญ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บแล้วตอนนี้เราเราชนะแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆนะคะ แล้วยังไงเนี่ยเฮ้ย ออกไปไหนได้ ออกไปไหนไม่ได้เลย
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wait.